สวัสดีครับ ECONMAN มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการประกันชีวิตมาฝากกันอีกแล้วครับวันนี้ถ้าพูดถึงกรมธรรม์ยอดฮิตก็คงหนีไม่พ้นกรมธรรม์โควิด -19 นะฮะหรือว่าประกันภัยโควิด -19 นะฮะซึ่งฮอตฮิตมานานหลายเดือนแล้วนะฮะเพราะว่าสถิติล่าสุดเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมปีนี้นะฮะปรากฏว่ามีผู้สนใจทำ ประกันภัยโควิด -19 สูงถึง 11 ล้านฉบับเลยนะฮะ ซึ่ง กรมธรรม์ประเภทนี้ก็จะมีความคุ้มครองที่แตกต่างกันไปนะฮะบางประเภทก็อาจจะคุ้มครองสุขภาพพ่วงโควิด -19 บางประเภทก็ จะเป็นการจ่ายรักษาพยาบาลตามความเป็นจริงนะฮะและบางประเภทก็อาจจะเป็นลักษณะว่าเมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็จะจ่ายเป็นสินไหมทดแทนนะฮะส่วน มูลค่าการจ่ายนั้นจะเต็มจำนวนหรือว่าครอบคลุมสัดส่วนเท่าไหร่นั้นก็อยู่ที่ เงื่อนไขซึ่งระบุอยู่ในกรมธรรม์นะฮะเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำกรมธรรม์ประเภทนี้นี่จะต้องศึกษารายละเอียดให้ดีนะฮะก่อนที่จะทำกรมธรรม์แต่ที่สำคัญก็คือว่ากรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 นั้นจะคุ้มครองหลังจาก 14 วันไปแล้วนะครับหมายความว่าถ้าคุณติดเชื้อโควิด -19 ในวันที่ 15 หลังจากทำกรมธรรม์ไปเนี่ยคุณก็จะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์นะฮะแต่ถ้าติดเชื้อภายใน 14 วันแรกเนี่ยก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์และที่สำคัญก็คือจะต้องมีเอกสารรับรองแพทย์ตัวจริงเพื่อขอรับสินไหมทดแทนด้วยนะครับ คราวนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนสนใจอย่างมากเลยก็คือว่า ด้วยการที่มีผู้ติดเชื้อในวันนี้ค่อนข้างเยอะมากทำให้โรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยไม่สามารถรองรับได้อย่างเพียงพอก็เลยมีการสร้างโรงพยาบาลสนามแล้วก็บางพื้นที่ก็มีการนำโรงแรมเนี่ยมาปรับเป็นสถานที่กักตัวผู้ติดเชื้อนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่า hospitel นะฮะ ก็ มีความสงสัยกันว่าถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อที่มีกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 เนี่ยเข้าไปรักษาใน hospitel ก็ดีหรือว่าไปรักษาในโรงพยาบาลสนามก็ดีเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์เหมือนที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้กรมธรรม์ก็อาจจะมีระบุไว้ว่า ให้การคุ้มครองสิทธิ์จากการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะฮะ เรื่องนี้นะฮะล่าสุด <coughs> เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานคณะกรรมการ กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าสำนักงานคปภ.นะฮะก็ได้มีการประชุมหารือกับสมาคมประกันชีวิตไทยและสมาคมประกันวินาศภัยนะฮะแล้วก็ได้ ข้อยุติ ว่า ผู้ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลใน hospitel ก็ดีในโรงพยาบาลสนามก็ดีจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์เหมือนกับผู้ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เหมือนกันทุกประการนะสำหรับคนที่มีกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ ECONMAN นำมาฝากกันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ให้เรื่องราวดีๆนี้เผยแพร่ไปสู่ สาธารณชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการประกันภัยหรือวงการการค้าการลงทุนมาฝากกันอีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ